ที่รัก วันนี้ฉันมีนัดกินข้าวกับเพื่อนร่วมงาน คุณไปกับฉันนะ
อืมผมไม่ไปดีกว่าคุณดูสภาพผมสิคุณไปกับเพื่อนคุณเลย
คุณก็หยุดรับงานสักวันเถอะ ฉันอยากให้คุณไปด้วย ไปด้วยกันนะ
ผมรับออเดอร์มาแล้วยกเลิกไม่ได้นี่ผมกะว่าจะหางานเพิ่มอีกหนึ่งงานนะเพื่อที่ปีหน้าจะได้มีเงินขอคนแต่งงานจะได้ซื้อบ้านซื้อรถเป็นของเราเองไง
ฉันไม่สน แต่ถ้าไปถึงแล้วอ่ะจะส่ง location ให้ คุณส่งเสร็จอ่ะก็รีบตามมานะ ฉันไปก่อนละ
นี่คุณ
ลูกค้ายังจะรับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
พวกเธอจะรับอะไรเพิ่มอีกไหม เอาแค่นี้แหละค่ะ
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
ค่ะ ดูนี่ดิ ที่เห็นขยันนะไม่ได้เป็นประธานบริษัท แต่เป็นหนี้
ขอโทษด้วยนะทุกคนที่มาช้าไปหน่อยอ่ะพอดีมีงานด่วนเข้ามาเดี๋ยวต้องรีบทำให้เสร็จนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันเพิ่งสั่งอาหารไปเอง พนักงาน ขอจานเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะ พี่มาสี่คน
พี่ครับเช็คบิลด้วยนะครับ
ได้ครับ ไก่หนึ่งตัวส้มตำหนึ่งจานคอหมูย่างน้ำตกหมูทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวฉันจ่ายเอง เงินทั้งหมดของคุณอ่ะ ก็อยู่ที่ฉัน แล้วคุณจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายล่ะ นี่ค่ะ
แหมแหมแหมช่างน่าอิจฉาฉันจริง
ที่รัก คุณไม่ต้องไปอิจฉาเขาหรอก เดี๋ยวผมทำให้คุณอะหวานกว่านี้อีก
ๆบ้า เออนี่ค่าอาหารอ่ะฉันโอนไปให้แล้วนะเราหารกัน งั้นเราสองคนขอตัวกลับก่อนนะ
งั้นเรากลับกันดีกว่า
นะนี่ของคุณ ทิ้ง ต่อจากเนี้ย คุณเป็นคนดูแลเงินทั้งหมดของบ้านเราดีไหม
ที่รัก ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น ผู้ชายมีเงินติดตัวดีแล้ว แต่จะว่าไปแล้วว่าถ้าให้ฉันเป็นคนดูแลเงินทั้งหมดอ่ะ คงต้องวุ่นวายแน่ๆ เรื่องยุ่งยากแบบนั้นน่ะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก
แล้วทำไมเมื่อกี้คุณไม่ยอมให้ผมเป็นคนจ่ายค่าอาหารล่ะผมเป็นผู้ชายนะ
ก็เพราะว่าคุณเป็นผู้ชายไง ปีหน้าเราก็ต้องแต่งงานซื้อบ้านซื้อรถ กลางวันอ่ะ คุณทำงานประจำอ่ะก็เหนื่อยมากพอแล้ว กลางคืนคุณยังต้องไปวิ่งส่งอาหารอีก ทำงานเหนื่อยแบบนี้ทุกวัน ถ้าเมื่อกี้ฉันให้คุณเป็นคนจ่ายค่าอาหาร คุณอ่ะก็จะไม่กล้าขอเงินเพื่อนฉัน ถ้าฉันจ่ายมันจะไม่เหมือนกัน ทุกคนจะมองว่าคุณอ่ะไว้ใจให้ฉันดูแลเงินและรักฉัน พวกเขาก็จะไม่กล้าไม่จ่ายเงินให้ฉัน แล้วยังทำให้พวกเขาอิจฉาฉันอีก แบบนี้ไม่ดีกว่าเหรอ
ยายบองเอ้ย
ไปกลับบ้านกัน
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ